กฎแห่งกรรม เรื่อง ค่านิยมพุทธศาสนา อหิงสา หมู่ชนที่นับถือพระพุทธศาสนามีสี่หมู่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา มีคำถามที่ว่า มีภิกษุโดยทั่วๆไป เป็นพุทธบริษัท และมีพุทธบริษัทด้วยกันต่อว่าว่าไม่น่านับถือแล้ว เพราะพระสงฆ์ที่เป็นตัวแทนของพระศาสนานี้ ไม่ค่อยมีความเคร่งครัดต่อพระวินัย ซึ่งเราจะได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังกันมาจากสื่อต่างๆมากมาย ในเรื่องนี้ เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร และถ้าเราจะพูดเพื่อแก้ไขข้อสงสัยนี้ สมควรจะพูดอย่างไร อีกข้อหนึ่ง พระสงฆ์ที่วุ่นวายเกี่ยวกับการเมืองถือว่าผิดวินัยหรือไม่ บทคำถามนี้ รู้สึกว่าเป็นคำถามสามัญในยุคปัจจุบัน ถือเป็นการยอมรับสภาพ ตั้งแต่เริ่มแรก คือตอนต้นได้ตั้งข้อสังเกตว่า ปัจจุบันนี้ค่านิยมพุทธศาสนาได้เสื่อมลง ทั้งในด้านความนิยมและกำลัง เรายอมรับว่าเป็นอย่างนั้น ก็เป็นอันเท่ากับว่าบอกว่า ค่านิยมพุทธศาสนานี้เสื่อมไปแล้ว มีข่าวมากมาย เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุสงฆ์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ซึ่งส่วนมากก็เป็นไปในทางลบ อันนี้มีการแก้ตัวและแก้ไขได้หลายอย่าง การปฏิบัติในเรื่องนี้มีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือพูดแก้ คือพูดส่งเสริมว่าจริงหรือไม่ อย่างนั้นอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งคือพูดถึงท่าทีของเรา ท่าทีของเราต่อปัญหานี้ การที่เราจะมาตอบแก้ว่าจริงหรือไม่จริงนี้ จะแย้งจะค้านไปก็เสียเวลาไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ทะเลาะไปก็ยิ่งมากเรื่องกว่านี้อีก ทีนี้เราจะวางท่าทีอย่างไร โดยเฉพาะในที่นี้ ก็ขอเป็นตัวแทนชาวพุทธอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทควรจะวางท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไร ท่าทีอย่างนี้ก็คือท่าทีแห่งความรู้ความเข้าใจ ท่าทีแห่งเหตุผล แต่ว่าปัญญาหรือความรู้เหตุผลเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร จะต้องมีความรู้อีกประเภทหนึ่งด้วย มันจึงจะมีปัญญาวินิจฉัยได้ว่า ควรจะทำอย่างไรดี ความรู้ที่ว่านี้ก็คือความรู้ประเภทสุตะ และสุตะในที่นี้หมายถึงความรู้ความเข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบัน ขอย้ำว่าเรื่องที่เคยพูดมาแล้วว่า ท่านที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของชาวพุทธนี้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญน่าจะต้องย้ำเตือนก็คือความรู้เกี่ยวกับสถาบันพระพุทธศาสนา อันนี้เป็นปัญหาเรื้อรังมานาน ต้องขอติว่าผู้นำชาวพุทธของเราไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องสถาบันพุทธศาสนาเช่น อยู่ในกรุงเทพ วัดอยู่ข้างๆวัดอยู่ท่ามกลางหมู่ชนพวกเรานี่แหละ เราแทบไม่รู้จักเลยว่าพระนี้คือใคร มีความเป็นอยู่พื้นเพ อะไรต่อมีอะไรอย่างไร ครั้งหนึ่งในสมัยก่อนโน้น มีชาวบ้านอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกัน ก็เข้าใจซึ่งกันและกัน มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ทำความเข้าใจกันได้ดีให้รู้ว่าเสียจุดไหนดีจุดไหน รู้ว่าต้องแก้ไขอย่างไรทีนี้ปัจจุบันไม่รู้จักกันนี่คนรอบวัดก็ไม่รู้จักคนในวัด เวลาเกิดเรื่องอย่างนี้ ก็ตอบปัญหาไปก็ช่วยไม่ได้ ถ้ารู้จักกันดีเข้าใจกันดีแล้ว มันจะมีคำตอบในตัวในใจของตนเองในทุกคน รู้จักแก้ปัญหานี้ โดยเฉพาะชาวพุทธที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาในยุคนี้ รู้สึกว่าพระสงฆ์ท่านมีอุปสรรคในการประกาศธรรมะในพระพุทธศาสนาแต่ท่านถนัดในการที่จะประกาศความเสื่อมในพระพุทธศาสนา อุบาสกอุบาสิกาก็เป็นพุทธบริษัทใหญ่เหมือนกัน แทนที่จะทำหน้าที่ในการเผยแพร่ส่งเสริม ก็กลับจะไปหวังจากพระ อุบาสกอุบาสิกาก็มีฐานะเป็นพุทธบริษัทประกาศศาสนาได้เช่นเดียวกัน จริงอยู่ เราต้องยอมรับฐานะและบทบาทที่ต่างกัน แต่ไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกาบริษัทเท่านั้น จะไม่มีฐานะบทบาทของตนเอง ในสมัยพุทธกาลมีฆราวาสได้เป็นเอกตทัคคะทางโน้นทางนี้เยอะแยะมากมาย และพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงสนับสนุนว่าถ้าอุบาสกอุบาสิกายังไม่มีความรู้ความสามารถในทางธรรมะ ยังไม่เชี่ยวชาญพอที่จะประกาศหลักธรรมะ และแก้ไขข้อกล่าวหาต่อพระศาสนาได้พระพุทธศาสนาก็ยังไม่ชื่อว่าเจริญมั่นคงได้ อุบาสกอุบาสิกาควรจะต้องมีสถาบันของตัวเองได้ มีกิจการทางสังคมที่ใหญ่โตเป็นฐานรองรับภิกษุบริษัทไว้อีกชั้นหนึ่ง แบ่งงานกับพระสงฆ์ ทำบทบาทที่พระสงฆ์ไม่เหมาะที่จะทำในสังคม ส่วนประกอบของสังคมที่ใหญ่นั้น ถ้าหากว่าเป็นส่วนประกอบที่ดี ก็จะมาช่วยซึ่งกันและกัน อุบาสกอุบาสิกาบริษัทที่ดี ก็จะมาช่วยภิกษุบริษัทให้ดีขึ้น ถ้าหากว่าเรามาถือว่า พระสงฆ์นี้เป็นตัวสถาบันพุทธศาสนาทั้งหมดแล้ว ก็ไม่มีส่วนช่วยสองส่วนน่าจะมาช่วยซึ่งกันและกัน ถ้าส่วนหนึ่งตกลงไป อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะมาช่วยกันพยุงขึ้นมา หลายต่อหลายครั้งที่อุบาสกอุบาสิกาจะสามารถค้ำชูไว้ได้ ซึ่งพระพุทธศาสนา ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีบทบาท เรามีภาระอยู่ บางครั้ง เรามีความรู้สึกเหมือนว่า พระพุทธศาสนานี้เป็นของพระสงฆ์แต่เพียงฝ่ายเดียว เวลามีอะไรเกิดขึ้น ก็เหมือนกับว่ามีแต่พระสงฆ์เท่านั้นที่จะทำหน้าที่ในพระพุทธศาสนานี้ หรือถึงกับเห็นว่าพระสงฆ์เป็นเจ้าของพุทธศาสนาเสียเลย เมื่อพระสงฆ์เสื่อมหรือมีพระที่ทำตัวไม่ดีขึ้นมา ก็มักจะพูดว่าไม่น่านับถือพุทธศาสนาอีกแล้ว ทำราวกับว่าตนเองเป็นคนภายนอกไป ไม่ได้เป็นเจ้าของพุทธศาสนานี้ด้วย ที่ถูกควรคิดว่ามีคนไม่ดีเข้าไปบวชทำลายศาสนาของเรา เราก็จะต้องช่วยกันแก้ไข โดยมีพระสงฆ์เป็นแกนกลาง ถ้าหากว่าส่วนภายนอกไม่เข้ามาทำหน้าที่เสียเลย จะเป็นอย่างไร การที่เราบอกว่า อุบาสกอุบาสิกาทำอะไรไม่ได้ นี่แสดงว่าอุบาสกอุบาสิกาบริษัทเสื่อมไปก่อนแล้วใช่ไหม ถ้าหากอุบาสกอุบาสิกาเสื่อม พระสงฆ์จะไม่เสื่อมได้อย่างไรล่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ชีวิตความเป็นอยู่ในสมัยโบราณ พระสงฆ์กับคฤหัสถ์หรือฆราวาสนั้นอยู่ด้วยกัน พระสงฆ์สอนคฤหัสถ์ให้ทำความดี คฤหัสถ์คอยดูพระสงฆ์อยู่เรื่อยๆ พระสงฆ์ก็ประพฤติตนดี อุบาสกอุบาสิกามีความเคารพในพระสงฆ์นั้นๆ พระสงฆ์ก็ระวังตัวระวังตน ต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติตัวดีตลอดเวลา เมื่อประพฤติปฏิบัติตัวดี ก็ได้รับความนับถือจากชาวบ้าน และสามารถสั่งสอนควบคุมชาวบ้านให้ประพฤติตนดีตามไปด้วย ทีนี้ระบบนี้มันเริ่มเสื่อมลงไปแล้ว ระบบการควบคุมโดยธรรมะในพระพุทธศาสนาไม่ค่อยจะมีเหลืออยู่ ความเสื่อมก็เกิดขึ้นได้ แต่ก่อนนั้น พระภิกษุจะไปไหน ไปสวดมนต์ที่ไหน ไปทำอะไรที่ไหน เป็นอยู่อย่างไร ชาวบ้านก็รู้หมด เพราะว่าเขาใส่ใจ แต่เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเอาแต่ประโยชน์ของตนเป็นส่วนใหญ่ นิมนต์พระไปทำบุญที่บ้าน นี่มองแง่หนึ่งถือว่าชาวบ้านเอาประโยชน์ของตนเอง ฉันอยากทำบุญฉันก็รับพระมาทำบุญให้ฉัน พระจะทำอะไรอยู่อย่างไรก็ช่าง เราไม่ได้สนใจเลยว่า พระสงฆ์ที่ท่านมานั้นเป็นใครเป็นอย่างไร พอถึงเวลาท่านก็มาประกอบพิธีให้ นี่มองในแง่หนึ่งก็เหมือนกับว่า พวกเราเอาแต่เรื่องของตนเอง ฝ่ายพระบางส่วนพอไม่มีใครมาดูแลแล้ว ฉันก็จะทำอย่างไรก็ได้ ก็ขาดระบบควบคุมก็เลยขอบอกว่าความจริงอุบาสกอุบาสิกาบริษัทนั่นแหละเสื่อมลงก่อนแล้ว เสื่อมมานานแล้วด้วย ถึงเวลานี้พระสงฆ์ภิกษุบริษัท จึงเสื่อมลงตามบ้าง เมื่อกำแพงรอบนอกเริ่มพังลงแล้ว ความเสื่อมจึงเข้ามาถึงตัวภายใน ที่ว่ามานี้ ท่านจะยอมรับหรือไม่โทษกันเอง เสียเวลาจะไม่มีประโยชน์อะไร มาช่วยกันแก้ไขจะดีกว่าไหม เรามาช่วยกันศึกษาว่า เป็นเพราะอะไร เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาวิเคราะห์ เมื่อรู้เข้าใจเหตุผลที่เป็นมาแล้ว ก็จะเกิดความเห็นอกเห็นใจ แต่ว่าถ้าเห็นใจเกินไปมันก็เสียได้นะ เพราะมันไม่รู้จักแก้ไข แต่ถ้าไม่รู้จักศึกษาก็ไม่รู้จักทางแก้ก็แก้ไม่ถูกที่เหมือนกัน ในแง่ที่พระสงฆ์เสื่อมลงนี้ คิดว่าให้มองทั้งแง่ที่น่าเห็นอกเห็นใจด้วย ถ้าเราศึกษาเรื่องสถาบันสงฆ์ให้ดีแล้ว เราก็เกิดความเห็นใจความรู้คือปัญญามันจะกลับมาทำให้เกิดความกรุณา คือความที่เห็นอกเห็นใจกันแล้วก็จะเห็นพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นหลักใหญ่ คือปัญญาธิคุณและกรุณาธิคุณ เมื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีปัญญาสูงสุดแล้ว ก็เข้าใจความทุกข์ความสุขของสัตว์มนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธองค์ก็เกิดกรุณาอยากจะช่วยเหลือ เราก็เหมือนกันถ้าเราได้ศึกษาอะไรให้ถ่องแท้ก่อน เราก็จะเห็นได้ว่า คนที่เป็นโจรแต่ละคนนั้น ก็น่าจะถูกลงโทษให้หนักใช่ไหม แต่พอเราศึกษาชีวิตของเขาให้ดีแล้วว่าเขาที่เป็นโจรอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเหตุอะไร แล้วเราอาจจะพบข้อน่าเห็นอกเห็นใจและเข้าใจว่า สภาพสังคมนี้น่าจะมีอะไรแก้ไขอีกเยอะแยะมากมาย ใจจะเกิดความเป็นอิสระขึ้นมา แล้วเห็นหนทางแก้ไขที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น คิดว่าอันนี้ต้องเริ่มด้วยปัญญา เราชาวพุทธควรจะศึกษาเรื่องสถาบันพุทธศาสนาของตนเองให้เข้าใจดีก่อน ไม่ใช่รู้จักแต่ธรรมะอย่างเดียว รู้จักว่าพระสงฆ์เป็นใครมาอย่างไร มีสภาพอย่างไร อะไรต่อมีอะไรเหล่านี้ เมื่อเข้าใจดีแล้ว ความเห็นใจและวิธีการแก้ไขจะตามมา คำถามเหล่านี้ มันก็จะมีคำตอบในตัวของมันเองนั่นแหละ เรื่องพระสงฆ์วุ่นวายกับการเมืองนี้ จะต้องแยกแยะนะ ต้องใช้หลักวิพัชวาท คำว่าวิพัชวาทแปลว่าการมองแยกแยะ มองหลายมุม พระพุทธองค์ทรงติเตียนพระสงฆ์ไม่ให้ยุ่งการเมือง แต่อีกด้านหนึ่งก็คือ พระมีหน้าที่สอนนักการเมือง อันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าการเมืองหรือเปล่า ที่จริงไม่ว่าใครทั้งนั้น ท่านให้ทำหน้าที่ของตนให้ดี ถ้าเป็นนักการเมืองก็ให้เป็นนักการเมืองที่ดี จะเป็นอะไรก็ให้เป็นอย่างนั้นที่ดีๆ ถ้าพระจะทำหน้าที่ที่ดีๆ ก็คือสอนนักการเมืองให้ทำหน้าที่ให้ดี สอนข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความดีโดยชอบธรรม อันนี้ยกปัญหาที่กล่าวถึงแล้ว บอกว่าให้ศึกษากันก่อน ศึกษาแล้วเกิดปัญญา จะเกิดการแก้ไขอะไรต่างๆได้ตามมา ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งในสังคมไทยขณะนี้ โดยเฉพาะในสังคมชาวพุทธก็คือความไม่รู้ก็เลยไม่ทำ หรือทำก็ไม่ถูกเรื่อง ขอย้ำว่าในสังคมไทยเราไม่ค่อยรู้จักสังคมตัวเอง เรามักจะชอบหันไปมองข้างนอก ก็เลยไม่รู้จักตัวตนเองข้างใน ตอนนี้เราจะสนับสนุนส่งเสริมค่านิยมชาวพุทธ ก็อยากที่จะให้ชาวพุทธนี้เป็นผู้ที่รู้จักสังคมไทยดีกว่าคนอื่น นักศึกษาชาวพุทธน่าจะเป็นส่วนที่รู้จักสังคมไทยดีกว่ากลุ่มอื่น เพราะว่าสังคมนี้รวมไปถึงสถาบันทางวัฒนธรรมต่างๆ ที่อยู่ภายใน ซึ่งมีพระพุทธศาสนาเป็นส่วนประกอบสำคัญ ถ้าเราจะแก้ไขคนไทย ก็ต้องรู้จักคนไทยให้ดี ปัจจุบันเราขาดความรู้ในเรื่องสังคมไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียว วิธีการต้องอาศัยความรู้ การวางตัวของชาวพุทธที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่จะแก้ปัญหาก็คือการส่งเสริมสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งที่ไม่ดีก็จะอ่อนแอลงไป จางหรือลดน้อยลงไปเอง นี่เป็นวิธีการแก้ไขอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่ศึกษาให้ดี เราอาจจะแก้ผิด ถ้าจะแก้ระยะยาวเราต้องทำความรู้จักความเข้าใจให้ถูกต้อง เมื่อชาวพุทธมีความรู้ก็จะมีความมั่นใจที่จะแสดงออก ถ้าทำอย่างจริงจัง ก็จะมีผลต่อบ้านเมืองแน่นอน คำว่าอหิงสาเกี่ยวข้องอย่างไรกับหลักพระพุทธศาสนา หลักอหิงสาเรารู้กันดีว่ามีมหาตมะคานธีเป็นผู้ยึดมั่นเด่นมาก ถ้ามองในแง่ประวัติศาสตร์ คำว่าอหิงสาเป็นหลักธรรมะเก่า ในทางพระพุทธศาสนาอหิงสาก็เป็นธรรมะข้อหนึ่ง แต่รูปที่ใช้บ่อยมักจะเป็นคำว่า อวิหิงสาแปลว่าความไม่เบียดเบียน การไม่เบียดเบียนที่แสดงออกทางกายและวาจา มีคุณธรรมภายในเป็นพื้นฐาน คือสัมมาสังกัปปะ ซึ่งแยกเป็นข้อย่อยข้อหนึ่งว่าอวิหิงสาสังกัปปะความดำริที่ปราศจากการเบียดเบียน อวิหิงสาเป็นคำควบคู่กับคำว่ากรุณา และความหมายตรงกับความกรุณาด้วย ในฐานะที่เป็นสัมมาสังกัปปะ ก็ย่อมจะต้องมาจากสัมมาทิฏฐิ มีความเข้าใจที่ถูกต้องหรือความเห็นชอบเป็นพื้นฐาน ถ้าต้องการทราบอหิงสาอย่างเป็นขบวนการของมหาตมะคานธี เราก็ต้องศึกษาจากมหาตมะคานธีอีกทีหนึ่งเป็นอุดมการณ์ของท่านยกหลักอหิงสานี้เป็นหลักเอกทีเดียว ถ้าจะตอบในแง่ประวัติศาสตร์จะยืดยาวเพราะหลักอหิงสา มีไว้เฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้นนิครนก็สอนอหิงสาเน้นมากด้วย อหิงสาในพระพุทธศาสนามีหลักการที่แตกต่างกับของนิครนในแง่สำคัญบางอย่าง ส่วนมหาตมะคานธีนั้นท่านได้ศึกษาหลักธรรมะต่างๆของชมพูทวีปเป็นอันมากรวมทั้งหลักอหิงสาที่ท่านฝักใฝ่มาก ซึ่งแหล่งอิทธิพลเดิมที่สำคัญก็คงจะเป็นพระพุทธศาสนาและลัทธินิครนนี่แหละ แล้วท่านเจาะจงพัฒนาความคิดเกี่ยวกับอหิงสาขึ้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะ เพื่อใช้ให้ได้ผลทางปฏิบัติการอย่างเหมาะสมกับยุคปัจจุบันของท่านเพียงเท่านี้ บทธรรมะโดยปอ.ประยุตโต ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ